เฮ้ยมึงหลุดหรือมึงงอนเนี่ยฮะ เฮ้ย มึงหลุดเหรอไอสัตว์มึงหลุดเหรอมึงหลุดเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงหลุดเหรอฮะมึงหลุดเหรอ
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, down, down,
ชาลอตยังไม่ปิด ไอ้เหี้ย
คือเลโออ่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ ไอสัตว์เล่นทาร์ลอตซะด้วย
มึงมาเป็นผู้ติดตามไป
คือเลโอสามารถ หาเซอร์ได้เลยแค่ปักหุ่นแล้วก็
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กูไม่ได้กูเล่นไม่ได้
warp แล้วมันจะหันจอไปหา เซอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุดอ๋อเหรอ เอ้ยความรู้ใหม่เว้ย เอาว่า
อะไรนะ
ไอเลโออ่ะคือถ้าเราปักหุ่นใช่ป่ะปักหุ่นแล้วทีนี้เรา warp ไปหาหุ่นอ่ะ
อืม
ตอนเรา warp เสร็จใหม่ๆอ่ะมันจะหันหน้าไปทางที่เซอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุด
ใช่
เฮ้ยเพิ่งรู้
หรือมึงแบบมึงโยนกลางอากาศปุ๊บมึงก็ warp ได้เลยเหี้ย warp ตีมาแค่ไม่เต็มเลือด
เฮ้ยเมื่อกี้ มึงเห็นเปล่าไอสัตว์
เห็นอยู่
เออ ไอ้เหี้ยคว้างไปแบบพอดีเป๊ะอ่ะ
มึงได้ เออ เอากูลืมกด
โอ้ยควาย
กูมืออยู่ กูมืออยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย HIGHLIGHT ฮันตกรต้องมาสักหนึ่งไฮไลท์แล้วทั้งนั้นนะ
เออ
ไอ้เหี้ยมันจุดไปแล้ว2 เครื่องนะกูตามได้ไงวะ
สรุปกูก็ได้เป็นราชาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไหน โยกหนูลองเล่นเลโอไล่ให้ป้าดูดิ
ไอสัตว์ไม่ใช่ใครก็จะเล่นได้นะ
<laughs> พรุ่งนี้พี่ live stream อีกไหมพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไลฟ์ครับพรุ่งนี้ live เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปครับผม 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ กูไม่ได้ชื่อโยกอ้าวแล้วแม่งไข่วะเนี่ยอ๋อยะขอโทษ
ยะยะยะ
ขอโทษขอโทษ ยะ <laughs> ขอโทษ
มึงสับสนอะไรหรือเปล่า
ยะเล่นเลโอให้ป้าดูเลยดิเอออ๋อโอเค
กีชาว่ะ
เกชาแล้วทำไมอ่ะเคยหน้าสั่นปะล่ะไอสัตว์
อืม
ฮะเกชาแล้วไงอ่ะเคยหน้าสั่นปะล่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงจำได้เปล่าห้าไม้ติดต่อกันอ่ะ
<laughs> มันนั้นมันก็เกินมันลนนะไหนเหี้ย
เออแม่งตอนแรกเล่นอย่างดีไอสัตว์หลังๆมาแม่งเสือกหล่น
พอโดนพับไม้เป็นไม้หนึ่งหรือสองไม้มันลนแล้ว
<laughs>
โอเค
โอเคเซอร์เกิดอยู่พรมแดงนะ
กูไปพรมแดงดีกว่า ไม่ใช่พรมแดงไอ้สัตว์ไปสุสาน
ไป
เพราะกูต้องหาที่จุดที่กูพอเล่นได้
เกชามาพรมแดง
โอเค
นั่น เฮ้ยมึงตีไผ่ อ๋อโทษบ่แม่นหั่นกู ไม่ให้
เออมึงอย่าลืมเก็บอันนั้นหน่อยนะ
ไอสัตว์
เก็บอันนั้นหน่อย
ตีมันดูตีมันดู บัว
สวย
มาดิครับมาดิครับมาดิครับมาดิมาดิ เปิดกล่องก่อน ไม่คิดจะสนใจกูเลยไอสัตว์ เกชาเดินไวสุดเป็นอันดับ2ในร่างคนใช่ถ้ามันไม่บินอ่ะมันจะเดินเร็วมากเลย โอ้
ไอ้เหี้ยบิงเลยว่ะ
อย่าไปหยอง
เออสวยเพื่อนสวย
นี่ไง
สวย
ไอ้ติดไอ้สัตว์2อันกูใช้หมดเลย
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
นั่นดีโดนได้ไงวะ
นี่ ต้อง
โอ้ยหมดพอดีพรองไต หาจุด landing ก่อน
หาที่เล่น
โอ้ยเฮียติด
ยัดไม้มาเลยว่ะ เกชาคนนี้ยัดไม้นะ ไอ้เหี้ย
อ้าววืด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 อีพออีพออีเมียวืด เฮ้ย thank you ปังโว้ยเป็นยังแล้วนั่นเนอะเป็นยังเป็นยัง
อยู่ๆก็มีคนหน้าสั่นครับผม
เป็นยัง <laughs> เฮ้ย เครียดแล้วบ่ดูดิ เฮ้ยมันเครียดแล้วบ่นะ บันมานี่ดิบันมานี่ดิ
เดี๋ยวกู
เดี๋ยว ยื้อไว้ตรงนี้ละแม่งหิวกันเลยไอสัตว์ถ้าหิวได้หิวเลย กูว่ามันเครียดแล้วนะ
ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว
กูว่ามันเครียดแล้วดินะ
เพราะว่ามีอันนี้อยู่
ไม่กูว่ามันเครียดแล้วดิเนี่ย
เอาหิวก็ได้ มาหิวมาหิวมาหิว
ไม่มันเครียดดินั่นน่ะ
มึงอย่าไปชนเล่นมึงอย่าไปชนเล่นเก็บบอลไว้เก็บบอลไป
บอลกูจะหมดแล้ว
เออ
ไหนๆก็จะหมดแล้วไอ้เหี้ยขอสตั๊ดโอ้ยไม่ถึง <laughs> ระยะประชิดยังไม่ถึงอีก ใครก็ได้ซื้อบอลให้กูทีดิ ใครก็ได้ซื้อบอลให้กูที
กูไม่มีตังค์ ต้องเอาไว้จุกเลย
ไม่มีตังค์ใช่ป่ะ เท่าไหร่นะ 2,000 ใช่ป่ะ
ใช่
เอาไปให้ ราชาฟิว ซื้อบอลมา
ตอนนี้ของกู อันนี้ว่ะ กูซื้อได้นะแต่ว่ากูทิ้งไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูสลับกันก่อน อ่ะโอเคเอาไป
สวยงาม
ก็จะได้นาฬิกาไว้อันนี้ ถอนต้นไม้เออไม่ใช่ต้นไม้ตีบอลนี่หว่า
พี่หลบหนวดปลาหมึกเป็นไหมไม่เป็นครับ <laughs> ตอบแบบมั่นใจโอ้ยมึงหลุดหรือมึงงอนเนี่ยฮะ เฮ้ย มึงหลุดเหรอไอสัตว์มึงหลุดเหรอมึงหลุดเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงหลุดเหรอฮะมึงหลุดเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่กูปั่นไฟแล้วตอนเนี้ย
มึงหลุดทำควยอะไรฮะมึงหลุดเหรอฮะ หลุดทำไมหลุดทำไม หลุดมองหน้าหลุดแล้วมองหน้าไอ้เหี้ย เงาไงเงาไงโกรธเปล่าโกรธเปล่าไม่โกรธเหรอมึงไม่โกรธเหรอ มึงไม่โกรธเหรอ ฮะมึงเป็นอะไรนักหนาฮะมึงเป็นอะไรเป็นอะไร ไอ้เหี้ยไม่มีใครซื้อไอ้นั่นให้กูด้วย เฮ้ยมันมีอะไรสตันได้อีก เอาไอ้นี่มา มึงเป็นไรฮะมึงเป็นไร ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยซื้อได้อันเดียวด้วย ฟิว ฝั่งนู้นรีบเล่นเลยนะครับฝั่งนี้คือสนุกกันแล้ว ฟิว
รีบเล่นกันเลยนะ กูว่ามึงเหลือบอลไว้ให้ไว้เผื่อมันกลับมาดีกว่า
หมดแล้ว
เผื่อมันกลับมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย ส่งเงินมาให้กูสัก300ได้ปะ อยากซื้อปืนแม่งยิงยัดหน้าไว้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ใจเย็น
แล้วขาด300เนี่ย
มึงเก็บไว้เผื่อมันกลับมาไอ้เหี้ย
ไม่กลับหรอกไอ้เหี้ย
มึงรู้ได้ไง
เชื่อกูเหอะไอ้สัตว์ เร็วๆด่าพ่อมึงไอ้สัตว์มึงกลับมานี่มึงจะหลุดทำควยอะไรกลับมา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กลับมาเฮ้ย สวัสดี สวัสดีครับ
ปั่นไฟกูปั่นไฟเล่นแล้วนะตอนเนี้ย
ฮัลโหล ลำหาพ่อมึงอะ โอ้ยเฮีย ถ้ากูต่อยยงชุนได้เหมือน GTA 5M นะมึงกูล่อแม่งตายคาที่เลยเนี่ย เกชาแม่งมึงดูดีเฮียชัดปักไปแล้วนั่นอะ
ทักปากด้วยไอ้เหี้ย
เออ ดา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 ไปด่าพ่อมึงไงไอ้สัตว์
ใช่ก็แม่บอกให้ไปนอนแม่ตบหัวบอกไปนอนแล้วก็ดึงชับแล้วก็ดึงปลั๊กออกเลย เล่นอยู่ได้
<laughs> อ๋อคือแบบโดนแม่ไล่ไปนอนว่างั้นเถอะ
ใช่แม่ตบหัวเพื่อแล้วก็ไปนอน
<laughs> ป้ารักลูกสาวไหมคะรักครับรักทุกคนเลยครับ
ประตูกำลังจะเปิดเดี๋ยวกูไปรอหน้าประตูกันนะ
พี่พรุ่งนี้ผมขอแอดไปในเกมไอเดนได้ไหมได้ครับได้ ตาเล่นน้ำแข็งเล่นหมดทุกอย่างครับ <laughs> แกงสี
เดี๋ยวกูไปรอหน้าประตู
ป้าแกงอีงิ้วลูก
มึงออกประตูกับกูปะ
เออไป
ออกประตูกับกูวะ
ออกประตู
โอ้ถ้ามันไม่มากูบอกเลยว่ากูออกได้แบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาให้กูสัก300ก่อนมาเร็ว
ไอ้เหี้ย
เร็วไอสัตว์ โอนมา300
โอนมา300อีสัตว์ล่าสุด
เร็วเร็ว
ปล้นเงินราชาแล้วไอ้เหี้ย
เร็วเร็วไอ้เหี้ย กูรู้ว่ามึงมีเงินอะโอนมา300เร็ว เร็วเร็วไอ้เหี้ยกูอยากเอามันหน้าสั่นก่อน โอนแล้ว เร็วเร็วไอ้เหี้ย ปาน้ำแข็งครับ
กูให้แล้วมึงใจเย็นไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค เออนี่ไงมาแล้ว อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้เหี้ย ขอดูดไอ้นี่กันแล้วก็ 3 2 1 สั่นไปเลยไป ออกประตูเลยเพื่อนออกเลยมึงออกเลย
เดี๋ยวประตูยังไม่เปิด
โอ้ยสัตว์ รอควายอะไรเนี่ย ปลาน้ำแข็งปลาน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งปลาซื้อไปแล้วครับ ไอ้เหี้ยมีอะไรปวดได้อีก
ไม่มีแล้ว กูรอประตูแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่เอ้ย
กูเดินทะลุประตูได้ปะ
ตรงนี้มีไอ้กล่องปะตรงนี้มีกล่องปะ เผื่อแม่งได้ปืนอีกกระบอกหนึ่ง ไอ้เหี้ยแถวนี้ไม่มีกล่องเหรอ
ไม่มี
โอ้โหไอ้เหี้ยไร้กล่องว่ะ
เร็วเร็ว
สงสารเกอิชา
เร็วเร็วประตูรีบเปิด
สงสารแหละ แต่แต้มก็ต้องเอาไง เฮ้ยเมื่อกี้อะไร เข็มฉีดยามาทำควยเลย ไม่เอาเฮ้ยไม่มีกล่องจริงเหรอเมื่อก่อนจำได้ว่ามันมีกล่องตรงนี้นี่หว่า
กูออกประตูก่อนนะ
ออกเลยออกเลยออกเลย วู้วินวินสบาย
บ๊ายบาย เชี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย ไฮไลท์เฉย
มึงดูแต้มกูอีก อืม
ไอ้เหี้ยปลอบใจโดยการกดไลค์ให้ทุกคนแล้วกันยกเว้นเกอิชา
อืม